เย้ทุกคนดู
สวยมาก
ของขวัญรับขวัญหลานจากบ้านญ่าโล่นะคะ
เข้าจับแม่
แล้วก็อันนี้ช่องนี้ของใคร
ของพี่คิมนะครับ
ของพี่ครีมอลังการงานสร้างมากทุกคนคือเป็นของขวัญของคาโลน้อยนะคะ
จากบ้านจะโล่เหมือนกัน
ที่ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกใบ
ใหม่
นี้ใบ
ได้ไหม
ใหม่
โลกใหม่โลกแรก
ตอนนี้คาโลก็คือเอาแต่นอนอย่างเดียวทุกคนยังไม่อยากอุ้มออกมาถ่ายคลิปข้างนอกนะคะแต่ว่า
ใช่มันร้อน
ของขวัญที่จะตอบแทนพี่ๆก็คือความน่ารักของน้องคาโลก็จะถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆถ่ายคลิปให้ดูตลอดทุกวันทุกวันนะคะ ก็ฝากติดตามน้องคาโลแล้วก็ฝาก
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณที่ support เราสองคนจน
ใช่จะมีน้อง
วันที่มีครอบครัวนะคะ
ก็ยัง support น้องต่อด้วย ขอบคุณนะครับไม่คิดว่าเอาคาโลเกิดมาได้ของขวัญด้วยงงว่าใครส่งของขวัญมานะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ไม่ซื้อ เลขเลยนะ เพราะว่ารู้ว่าถูกเลขแล้วคาโลให้โชค
ใช่ให้มาสองช่อเลยงง
ไม่ใช่ของลูกของลูก
เอาคาโล นึกว่าช่อลูกด้วย
ขอบคุณค่ะ